Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so contented where you are, but it hurts like hell.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ก็เป็นอ่าคริสต์มาสวันแรกนะฮะของปีนี้นะฮะเพราะมันมีวันเดียวนะฮะ <laughs> พูดทำไมเนี่ย มีใครได้เจอซันต้าแล้วบ้างครับอ่ายกมือหน่อยอ่าเห็นยกมือกันเต็มเลยนะครับเจอก็บ้าแล้ว
I just wanna holler when my soul feel free now.
ในเมื่อมันวันคริสต์มาสนะครับ เราก็จะทำอะไรที่มันดีๆนะฮะใจเย็นๆบ้าง พักผ่อนจากเกมที่มันปวดสมองนะฮะ มาชงชานะครับกับเกม Tea Party Simulator นะฮะในวันคริสต์มาสกันนั่นเอง ตรงนี้นะฮะมีให้เลือกระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะเราเลือกผู้หญิงแน่ <laughs> โอ้โหดูทาเล็บด้วยนะทาเล็บ โอ้ดูเสียงเพลง ตึงตึง ตึงตึงตือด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 ึงตือดือดือดือตึงเพลงอะไรวะ <laughs> อ่าโอเคโอเคโอเคเอาโอเคโอเคมันต้องนิ้วไหนอ่ามันต้องนิ้วนี้นะครับโอ้หมีน้อยสวัสดีนะครับน้องหมีตายเดี๋ยวนะทักทายกันแบบโหดไปหน่อยนะฮะอ่าเย็งคอนะครับน่ารักดีมากลูกอ่าตบเอาตบตบทีด้วยมืออีกเลยอ่าสำหรับวันนี้เราต้องมารับหน้าที่เป็นพนักงานชงชานะฮะเสิร์ฟคุกกี้กันแบบใจเย็นๆนะครับ <laughs> บอกว่าใจเย็นทีไรนี่ผมนี่เผลอไปใจร้อนทุกทีเลยครับดีกันนะน้องหมีนะดีกัน <laughs> ดีกันเดี๋ยวนะทำไมทำไมนิ้วก้อยมัน นิ้วก้อยมันกดแล้วมันขยับออกวะครับทั้งๆที่นิ้วอื่นมันกดแล้วมันขยับเข้าเออทำไมมันเกมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเกมนี้ทำอะไรได้บ้างครับเราสามารถอ่าฟ้อนรำนะฮะแล้วก็บิดมือเป็นวงกลมนะสามร้อยหกสิบองศาแล้วทำไมเรายืดเป็นพญานาคเลยวะเนี่ยเอายืดไปทั้งแมปเลยอะอันนี้เอาเอาไป <laughs> ออกมานอกฉากก็ได้โอ้พญานาคในวันคริสต์มาสซันต้ามาเห็นนี่ซันต้าเงิบแบบครับจริงตึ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 งตรงนี้มีหมวกแน่ นี่เป็นหมวกอะไรเนี่ยสามทับห้า เป็นห้องสมัยประถมหรือเปล่าน้องหมี เอาหมวกไหมครับอ่าน่ารักดี นะฮะอ่า มันก็น่ารักดีนะครับน้องหมีน่ารักจังเลย เอาบีบี กูตบจนหมีเบี้ยวเลยเอา แขนหมีหักไปแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างฮะเกมนี้มันบอกให้เสิร์ฟชาใช่ไหมได้มันเล่นยากฮะเกมนี้ ชึบแอเสิร์ฟชากันลูกเอ้า <laughs> เสิร์ฟชาแม่งไอ้นั่นหล่นไปแล้ว น้ำชาวะ นี่คือน้ำชาใช่ไหมเนี่ยปุ๊ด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 อ่ะน้ำชาหรือก้อนขี้วะเนี่ย เอ้าอ่าที่บ้านผมเสิร์ฟชาแบบนี้ครับ <laughs> ที่บ้านแล้วดูมือแบบมันแอนไปหมดแล้วโอ้โอ้ที่บ้านผมที่เสิร์ฟชากันอย่างนี้ฮะเสิร์ฟแบบนี้ทีนี่โดนตบจนหน้าชาเลยนะ <laughs> แล้วมือมันหมุนแบบโอ้ หมุนติ้วติ้ว ไป <laughs> ไปปัดทิ้งนะอ่าปัดทิ้งโอ้แตก แตกเลยขอโทษมีอะไรให้เราเล่นอีกบ้างไอ้ตรงนี้มีอะไรเนี่ยถุงยางอนามัย เฮ้ยไม่ใช่ มันเขียนว่า C A L M ฮะครามครามแปลว่าท้องฟ้านะสีครามอย่างที่มันเป็นรูปก้อนเมฆนะทุย เอาโยนทิ้งไปนู่นมันแปลว่าใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะรับบทหน้าที่เป็นแม่นาคต่อนะยืดมือมาไกลอันนี้อะไรเด็ก <laughs> ให้ใครสตรอเบอรี่เดี๋ยวนะชึบ <laughs> สตรอเบอรี่บ้านไหนมันมีเหล็กในครับโอ้ ทิ่มทีนี้หน้าแหกเลยผมจะเอาสตรอเบอรี่มาปักไว้บนหัวหมีทำไมมันปักยากจังมันปักยากโอ้ยไอหมี <laughs> น้องหมีมาเล่นกันเถอะเอ้ยใจเย็นฮะใจเย็นเราสามารถใช้นิ้วของเรานะฮะในการช่วยหมีได้นะ <laughs> ทำอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดเลทเดี๋ยวติดเลทเออเพิ่งรู้ตัว <laughs> หมีนี่หน้านี่เคลิ้มยิ้มแป้นเลยแฮแสดงว่ามันสำลิดผล ตึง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 แล้วตรงนี้เก้าอี้มีไว้ใครนั่งเนี่ยฮะ นั่นนี่อะไรเนี่ยใครคุมผ้าแดงเอาไว้แน่ คุมอะไรไว้ครับมันคือ <laughs> มันคืออะไรวะ ออกไปสิวะอ่ามันคล้ายๆกับน้ำตาล Sugar Sugar you know อ่ะ โอเค จริงๆเกมมันก็ดีนะครับแต่ <laughs> มันมาเสียว่าคนเล่นนี่แหละ เอามีน้ำตาลไหมครับอ่าเอาไปดับกลิ่นชื้นอ่าอันหนึ่ง <laughs> เอาไปดับกลิ่นเหม็นเอา <laughs> เอา แล้วมันเป็นเอาชักกระตุกอ่ามีครับ เอาไหมครับแดกสิเฮียไม่แดก <laughs> คุกกี้ไหมครับงำงำเฮ้ย ตรงนี้มีปลา แล้วปลามายังไงวะ โอ้ ปลาอะไรนี่คล้ายๆกับปลาตะเพียนอาจจะเป็นแซลมอนหมีชอบกินปลาไหมครับพี่หมี โอ้ยตก ไอ้ โอ้ยมันมา มันมายังไงวะนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตผมเลยเนี่ย ให้ปลาเท่ากับปลา ให้ปลาเท่ากับแช่ง เฮ้ยเด้ ปลาปลาเหี้ยหรือวะเนี่ย แม่งให้ปลาเล็กแม่งได้ปลาใหญ่มาไม่คิดว่าปลาหัวพระบิดาโอ้โหตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยเด้โอ้ย เอาปลากิ้งไปนู่นแล้วโต๊ะน้ำชากลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> ป่นปี้ไปหมดแล้วโอ้ยเฮ้ยเปลี่ยนใจแม่งไปเล่นผู้ชายไปเนี่ยอ่าโอ้โหมีขน มีขนเลยนะขนดกใช้ได้นะฮะนี่ขนาดขนแขนนะเนี่ยขนตรงนั้นคงไม่ต้องพูดนะครับ รักแร้หนวดอะไรเงี้ย เมื่อกี้ข้องใจ มันมาจริงเหรอวะมันมาได้ยังไงวะงงอะ เอาปลาโอ้โห ไม่ โอ้ นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตใจเย็นๆฮะใจเย็นๆ โอเคครับอ่าเรามาเล่นเกมนี้กันแบบ อ่ากุลสตรีเอ้ยสุภาพผู้ดี นะโดยการชงชานะชงแบบบ้านๆ นะครับ หมดประโยชน์ละครับ เพลท บิสเกต อ่า ให้เอา อ่าอันนี้นะฮะมาวางไว้ในจาน quest มันให้เอาเอ่อ อ่าอ่าแก้วนะฮะแก้ว <laughs> เล่นแบบดีๆบ้างอ่าแก้วนะครับอ่าหนึ่งอันจานอ่าจานนะฮะมานี่อ่าวางจานซ้อนกันนะทำเพื่ออะไร <laughs> ทำเพื่ออะไรเพื่อที่มันอาจจะสะอาดขึ้นนะฮะเพื่อคนรักสะอาดอะไรอย่างนี้นะวางจานสองชั้นวางจานสอง <laughs> วางจานสองชั้นนะฮะเพื่ออะไร ไม่เข้าใจแล้วก็เอาอีปลาตะเพียนนะมาไว้ตรงนี้อ่าโอเคนะฮะ เอาแล้วหมี เฮ้ยหมีเฮ้ยหมีเดินได้เย้เด้หมีอยากกินปลาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟชาก่อนเสิร์ฟชา เสิร์ฟชาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาอย่าเพิ่งหกปุ๊ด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  ลงไปเนี่ย เอาชาหมด โอ้ยอ่าเสิร์ฟคุกกี้นะเสิร์ฟคุกกี้ กูเทไม่ค่อยทั้งจานเลยอือ เอา <laughs> หมีไม่พอใจ หมีไม่พอใจ ทำผิดนิดหน่อยหมีไม่พอใจเฉย ชึบ อ่าโอเคโอเครักกันรักกันนะรักกันนะลูกนะ ชึบ อ่า แล้วก็ เทชาอย่างระมัดระวัง รอเรือนี่ต้องชัดรอเรือนี่เป็นรอเรือ รอริงนี่เป็นรอริง เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าริงนั่งอยู่ในเรือไงโอเคฮะต้องมาหั่นเค้กใช่ไหมได้ชึบ โอ้หั่นเลยเว้ย อ๋อ สไลด์เค้กอ่ามันหั่นแล้วฮะอ่ามาวางวะ เอามาวางนะฮะ วางไว้ตรงไหน <laughs> วางไว้ตรงไหนวะ เป็นไปได้ว่าอันนี้นี่ไม่ใช่น้ำตาล มันคือชานั่นเอง ชึบ อ่าชา ชานมไข่มุกอ่าโอเค อันนี้แน่ๆชาอ่าชา อ๋อเพิ่งรู้ว่า ชานี้ต้องเอานี้ใส่น้ำโอเค แสดงเมื่อกี้เราเฟลเอาไปทั้งจานเลยอ่ะ โอเค <laughs> เอาไปทั้งจานเลยอ่าโอเค แล้วก็เค้ก อ่าเค้กทำไมกูต้องเอามาให้หมีแดกด้วยวะเนี่ย ไม่เข้าใจเย้ชนะแล้ววู้ฮู้ ชนะแล้วโว้ยวู้ฮู้ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับและเตรียมพบกับปีใหม่ สองพันสิบห้า นะฮะขอให้แฟนคลับ SkizzTV ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับครอบครัวอายุยืนยาวนะคุณพ่อคุณแม่ร่างกายแข็งแรงนะฮะมีเงินไหลมาเทมานะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity.